วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 58 ผมมาขายของในงานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ผมสิทธิโชคเบญจชยะ สิทธิโชคนาย นี่ในที่หมอดูผมมาช่วยเขาแปลภาษาอังกฤษ เป็นล่ามเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่าที่แปลได้ให้ What is your name?
ฉันชื่อMy name is Kumiko.
คูมิโกะ
ค่ะ
คุณก็
พูดไทยได้บ้างทำงานร้านอาหารไทยที่ญี่ปุ่น
พูดได้ นิดหน่อย
แล้วทำไมถึงชอบเมืองไทย
อ่าอากาศดีอาหารอร่อยของก็ดีใจดี
อาหารอร่อย อ๋อ
ค่ะ
แล้วนี่มาดูหมอดูวันนี้แม่นไหม
เออสนิทกันไง
แม่นเหรอ ปีที่แล้วมาแล้ว
ปีที่ใช่ปีสองปีปีที่ใช่เออใช่เออ
2 ปีที่แล้วปีที่แล้ว เพื่อนดูแล้วคุณได้ดูไหม
ใช่เออ เออ
ได้ดูได้ไหม
ได้ดูเออได้
เขาคนนี้ได้ดูไหม
ไม่ดู
ดูด้วย แล้วแม่นนะ อ๋อเหรอครับ โอ้ นี่หมอดู หมอดูชื่ออะไรครับ
มโนทิพย์
หมอมโนทิพย์เขาจะมาดูบนองค์พระปฐมเจดีย์ทุกปีเนาะ ก็อันนี้ไม่ได้แบบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ หมอดูช่วยถ่ายผมหน่อย ก็เป็นล่ามจำเป็น บังเอิญรู้จักกันมาหลายปี 7-8 ปีแล้วเจอกันในงานขายของอะไรผมเป็นศิลปินอิสระนักแต่งเพลง
อืม
ก็บอกหมอดูกับคนนี้ว่าผมช่วยแปลนะ
อืม
ก็คงได้บุญด้านการแปลแต่ว่าขอไม่ขอรับกรรมด้านการทำนายทายทัก ก็แม่นจริงเปล่าไม่รู้ แต่เขาบอกว่าแม่นนะ
อันนั้น
โอเค
ขึ้นอยู่กับการยืนยันของเขาเอง
ต่อไป ถ้าคนญี่ปุ่นดูในช่องของผม อยากจะพูดอะไรเป็นภาษาญี่ปุ่น นิดนึง little
ภาษาญี่ปุ่นพูดอ่ะคนนี้เอ๊ะ
ถ้าคนญี่ปุ่นดู
โคญี่ปุ่นดู อืม speak เออสเปนลาแกอ๋อこんにちはสวัสดีค่ะเออชื่อคือ
you speak Japan language อะไร แค่นี้เหรอ
โอ้
จะบอกอะไรคนญี่ปุ่น วันนี้ฉันอยู่เมืองไทยอะไรไง
เออ วันนี้ อ่า
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
เออ 旅行で来ました。มาเที่ยวค่ะ旅行に来ました。
มาเที่ยว อ๋อ แล้วชอบเมืองไทยมากไหม
ชอบ はい、大好きです。ชอบมากค่ะ
โอ้อะไรที่ชอบในเมืองไทย
อ่า
มีอะไรบ้างที่ชอบ
เออทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยค่ะเช่นอาหารไทย
เช่น example
ที่ อากาศก็ดีมาก้
โอ นี่มาหน้าหนาวเลย
เนาะ อืม <laughs> นะไม่หนาวค่ะ
เอาไม่หนาวเท่าไหร่เออ เดี๋ยวขอ
ร้อนร้อนยังร้อน
แล้วอยากจะบอกอะไรคนไทยบ้าง
อ๋อ
พูดภาษาไทยก่อน
ก็เอออะไร
อยากจะบอกอะไรคนไทยที่ดูเนี่ยดูช่อง YouTube
อ่าช่วยมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ ชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวที่นี่
เออ
องค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เออเออนี่
แล้วถ้าพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะอ่ะชวนคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยหน่อย
อ่ะชอบ
Japan language
ญี่ปุ่นอ่ะ日本にも来てください。あ、あれだยินดีต้อนรับญี่ปุ่น
<laughs> ยินดีต้อนรับคนญี่ปุ่น ยินดีต้อนรับคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทย
พอแล้ว
โอเค thank you very much ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นขอบคุณแปลว่าอะไร
ありがとうございます
อาริกาโต อาริกาโตอะไรนะ
ありがとうขอบคุณค่ะ
ถือหน่อยเดี๋ยวขอเข้าไปนั่งถ่ายคุยด้วยขอเข้าด้วยนะขอกล้องด้วยนะ
ค่ะ โอ้
ก็ภาษาญี่ปุ่นนี่อ่ะยืน
เอ๊ะนี่
ถ้าเจอกันต้องไง
เยอะเยอะเลย
ยืนเนี่ย อ่ะยืน
เยอะ
พอคนญี่ปุ่นยืน
เยอะเยอะ
ห่างหน่อยฮะพอเจอคนญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ย
は
ใช่ป่ะอ๋อต้องอย่างเงี้ยมือต้องทำไงมือต้องทำไง
い นี่นี่นี่ใช่
มืออยู่อย่างเงี้ย ไฮ แล้วพออาริกาโตทำไง
ありがとうございます
อ๋ออาริกาโตอะไรนะ
ありがとうございます
คอนไซวะ
ありがとうございます
โกไซมะ อาริกาโตโกไซมะ
ありがとうございます
ไม่ใช่อาริกาโตอะไรวะ thank you very much
Thank you very much.
คนญี่ปุ่นเขาจับมือป่ะ
เอ๊ะจะ
เขาจับมือแบบฝรั่งไหม
เอ๊ะเมื่ออะไรนะคะ
shake hand เขา shake hand ไหม
Shake hand อ้าวไม่เคยอ่านี่
คนญี่ปุ่นเขาจับไหม ไม่ ถ้าคนไทยอย่างเงี้ยขอบคุณครับ
อ่าใช่เออแต่เราเขาสวยใหญ่เอออ่าทำอ่าเบาเบาเท่านั้นใช่
ใช่ อ๋อ เดี๋ยวจะม้วนนิ่มจับมือกับ คนญี่ปุ่นหน่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยใช่ไม่ค่อยจะ
เขาจะไม่ค่อยจับแต่จับได้ไหมแต่จับได้ไหม
โอ้นี่ก็ใช่
Thank you very much
you
<laughs> โอเคขอบคุณมาก สนุกสนุกจบ
สนุก มากค่ะ
โอเค bye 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 bye
โอ้ โอ้ไม่ไม่
<laughs>
โอ้เดี๋ยวมาชิวกันใหม่
โอเค thank you very much ครับสวัสดีครับ
ขอบ คุณมาก